ปักหมุดเส้นทางลับ Unseen บางกะเจ้า ชวนปั่นจักรยานลัดเลาะคลอง สัมผัสวิถี Low Carbon ในมุมที่คุณไม่เคยเห็น
ลืมภาพบางกะเจ้าแบบเดิมๆ ที่คุณเคยรู้จักไปได้เลย สุดสัปดาห์นี้เราขอชวนคนกรุงหนีฝุ่นควัน ไปฟอกปอด สูดโอโซนให้เต็มที่ กับทริปพิเศษ Unseen บางกะเจ้า กิจกรรมปั่นจักรยานท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ที่จะพาคุณซอกแซกเข้าสู่เส้นทางลับ เลียบคลอง และสะพานไม้สุดคลาสสิก เปิดมุมมองใหม่ของปอดกลางกรุง ที่ซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบเชียบ ท่ามกลางวิถีชีวิตชุมชนที่เรียบง่ายและอบอุ่น
ลัดเลาะอุโมงค์ต้นไม้ สัมผัสเสน่ห์ชุมชน ไฮไลท์ของทริปนี้ คือการพานักปั่นสายกรีนไปสัมผัสเส้นทาง Unseen ที่ไม่ได้อยู่ในรีวิวทั่วไป คุณจะได้ปั่นจักรยานคู่ใจ ลัดเลาะไปตามทางปูน สลับสะพานไม้ ผ่านอุโมงค์ต้นจากที่ร่มรื่นตลอดเส้นทาง สัมผัสวิถีชีวิตริมน้ำของชาวบางกะเจ้า ที่ยังคงเสน่ห์ดั้งเดิมไว้อย่างน่าประทับใจ พร้อมเรียนรู้แนวคิดการท่องเที่ยวแบบ Low Carbon หรือคาร์บอนต่ำ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง
4 กิจกรรมเวิร์กช็อปสุดคูล ครบเครื่องเรื่องวิถีถิ่น ไม่ใช่แค่ปั่นกินลมชมวิวเท่านั้น แต่ทริปนี้ยังอัดแน่นด้วยกิจกรรมฐานการเรียนรู้สนุกๆ ถึง 4 ฐาน ให้คุณได้ลงมือทำจริง เจ็บจริง แต่สนุกจริงนะคะ ทำขนมถ้วยสูตรดั้งเดิมคุ้งบางกะเจ้า เรียนรู้สูตรลับขนมถ้วยโบราณ ฉบับชาวคุ้งบางกะเจ้า ที่หอมหวาน มันกะทิสด เปลี่ยนเศษอาหารเป็นบ้านใหม่ให้ไส้เดือน กิจกรรมรักโลก เปลี่ยนเศษอาหารไร้ค่า ให้กลายเป็นปุ๋ยชั้นดี ด้วยพลังงานจากไส้เดือน เพาะกล้าต้นจาก เติมรากแก้วแห่งความยั่งยืน ร่วมกันเติมรากแก้วแห่งความยั่งยืน ผ่านการเพาะพันธุ์ไม้ท้องถิ่นสำคัญ ที่ช่วยยึดหน้าดิน เปลี่ยนขยะเป็นงานคราฟต์รีไซเคิลสุดชิค ปลุกจินตนาการ เปลี่ยนขยะให้เป็นของใช้เก๋ๆ ชิ้นเดียวในโลก
อิ่มท้อง อิ่มใจ และได้ของที่ระลึกกลับบ้านแบบครบเครื่อง อีกหนึ่งสีสันของชุมชนที่อัดแน่นด้วยประสบการณ์สุดพิเศษ เรื่องปากท้องไม่ต้องห่วง เพราะงานนี้ชาวชุมชนจัดเต็มทั้งอาหารกลางวันรสเด็ด และอาหารว่างอีกสองมื้อ ด้วยเมนูท้องถิ่นหากินยาก ที่พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแบบไม่มีกั๊ก นอกจากความอิ่มอร่อยแล้ว ผู้ร่วมทริปทุกคนยังจะได้รับของที่ระลึกสุดพิเศษจากทุกกิจกรรม รวมถึงของที่ระลึก Limited Edition ประจำทริป ที่คุณสามารถนำกลับบ้านไปเป็นความทรงจำดีๆ ได้อีกด้วย
พบกับรายละเอียดกิจกรรมสุดพิเศษที่หลายคนเฝ้ารอ วันจัดกิจกรรม วันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา ถึง 15 นาฬิกา สถานที่จัดกิจกรรม คุ้งบางกะเจ้า โดยจุดนัดพบจะมีการแจ้งให้ทราบหลังการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว และนี่คือราคาสุดคุ้มที่ห้ามพลาด ค่าใช้จ่ายพิเศษเพียง 1,260 บาทต่อท่าน รวมทุกอย่างครบ จักรยาน ผู้นำทาง ประกันอุบัติเหตุ และอาหารครบทุกมื้อ ไม่มีบวกเพิ่มค่ะ
สนใจร่วมเปิดเส้นทางลับกับเราไหมคะ รีบจองด่วน รับจำนวนจำกัด ติดต่อสอบถามหรือลงทะเบียนได้ที่ Facebook Page เรื่องเล่าชาวคุ้งบางกะเจ้า โทรศัพท์ 086 101 0704 061 249 1994 สืบจากข่าวรายงาน